อยู่เป็นเพื่อนแป๊บนึงกูจะลงไปซื้ออะไรกิน ไอ้เหี้ยเงียบเลย
กูกำลังหา หาของที่กูตายตกไว้อยู่เว้ยเคส
ใจเข้มเลย
อืมเดี๋ยวออกแล้วแป๊บนึง ลงล่างก่อน
ไอ้เหี้ยการเดียนเฮ้ย
มันมีการที่จะได้เหรอว่าตอนเรามา
นี่นี่เหี้ยเนี่ยดูดูดิเนี่ย
มันดูเหรอ
โอ้โหไม่ไปครึ่งหลอด
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาไหนแล้วเนี่ยเอ้ยทางคุ้นๆนะนี่
เออพูดทุกที่แหละตอนเนี้ย
คุ้นแม่งทุกที่อะกูอะไอ้เหี้ย โอ้โหกูเจอถ้ำอีกแล้วไอ้เหี้ยน่าขดชิบหาย นิวแต่ว่าถ้าเรา move on อะ
แต่ถ้าเราเจอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาว่าคำตอบไหนดีกว่ากัน
ถ้าเราเจอมันจะดีกว่าเว้ยแต่มันโอกาสออกมันยากกว่าไง
ช่างแม่งละโอเคกูเจอหมี โอเคงั้นกูจอดตรงเนี้ยแหละเพราะตรงนั้นก็เป็นไบโอมนี่แหละ
กูจำได้นะเนี่ยแถวเนี้ยคุ้นอยู่
หมีมันไม่ทำร้ายเราใช่ไหม
ถ้ามึงไม่ตีมันก่อนอะ
ก็ตัวกูเห็นบางคลิปก็อาจต้องไปตีก่อนต้องมาไล่กระโดดทุบอะ ไอสัตว์กูเรียกว่าตอนไอ้เหี้ยลาวา
เฮ้ยนิว ใช่หรือเปล่าวะ
กูอยู่ตรงไบโอมหิมะ
มึงกูลืมหยิบเงินเหรอ
คือตอนนี้ คน
มึง กูลืมหยิบเงิน
แกนใจเลย เฮ้ย เป้ตอนนี้กูกำลังโดน raptor หมายหัวอยู่
ไอ้นิวกูเจอเพชร
ฮะ
กูกูเจอเพชรกูลงมาในถ้ำที่คิดว่ามันน่าจะเป็นถ้ำของเราแต่ลงมากูเจอเพชรไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงลองลองเดินดูก่อนก็ได้อาจจะเป็นทางเชื่อม
เฮ้ยเอ้า
อะไร
กูตก
มึงลองเดินดูก่อนได้กูว่าอาจจะเป็นทางเชื่อมกัน
เออแต่หน้าตาถ้ำมันเหมือนที่ถ้ำที่เราตายแต่ว่ามันไม่มีท็อตเลยอ่ะ
มันก็คนละทางกับที่เราไปไงก็บางทีอาจจะไปประจบตรงที่เราไปก็ได้
เจอเพชรอีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูก็เจอ creeper สามตัว skeleton ยา
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูโดนหมายหัวโดยเหล่านักล่า
ไอ้เหี้ยมันไม่มีท็อตเลยมันไม่มีอารยธรรมของมนุษย์โลกเลยนิว กูเจอเพชรอีกแล้วไอ้เหี้ยสี่ก้อนแล้ว ช่วยด้วยอย่าระเบิด
อยากจะทำอะไรก็
นิวช่วยด้วย
ช่วยเฮียรอยกูกำลังจะตายเนี่ยกูโดน skeleton อัดหัวสามดอกแล้วเนี่ย
ไอ้นิว นิวกูว่าเรา move on มาทำนี้เถอะ ไอ้เหี้ยกูเจอเพชรอีกแล้วก้อนที่ห้าแล้ว ไอ้เหี้ยแมงมุมแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมซาเลือดทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งดับดาดา
เฮ้ย
ไอ้นิว
อินโยเฮ
กูเจอเพชรห้าก้อนเลยในถ้ำเนี่ย อาจจะเยอะกว่านั้นแต่ว่ากูกำลังจะตายแล้ว ขอโทษนะกูเป็นเอามาใน
ตอนเนี้ยกูหาตอนไม่เจอเลย
โอ้ย ขอโทษนะเอามาในขอโทษ
เอามาไหน
กูเจอเพชรอีกแล้วไอ้เหี้ยเจ็ดก้อนแล้วนิว ทำเหี้ยเนี่ย
กูหลงในป่า
กูเจอเพชรอีกแล้วแปดก้อนแล้ว
กูเจอฝูงหมาสี่ตัวไอ้เหี้ย
ไอ้นิวไอ้เหี้ยนี่มันทำสุลต่านเลยท่าน ไอ้นิวช่วยด้วย เลือดกูเหลือหนึ่งช่วยด้วย กูกำลังจะตาย
เฮ้ย raptor มันสื่อสารกันอ้ออ้ออ้อใส่กูเนี่ยไอ้เหี้ย
แรปเตอร์ ไอ้นิวกูจะตาย
ไอ้
กูเจอเพชรแปดก้อนประวัติศาสตร์โลกเลยเหี้ยทำเดียว
เฮ้ยกูจะบอกข่าวดีไอ้
อะไร
เราเจอหมู่บ้านที่เราตาย
เจออะไรนะเจออะไรนะ
กูเจอ หมู่บ้านไอ้นี่ไงหมู่บ้านที่กูตายเลยแหละ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไอ้นิวเพิ่มเราล้มเลิกเถอะมาหาของใหม่เถอะไอ้เหี้ย
โอ้เดี๋ยวเฮ้ย กูไม่ใช่ว่ะกูไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เหี้ยเลย
เฮ้ยมันคือหมู่บ้านใหม่เป้
มึงจะเจออันใหม่อีกเหรอ
เออ เอาเป็นว่ากูจะกลับแล้วกูจะเก็บพวก potato จากหมู่บ้านพอแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้แต่ทำทำที่กูเจอเพชรโคตรเยอะเลยนิว
อุ้ยมี มี pumpkin pie ด้วยมี bundle
ไอ้ที่นี่ normal หรือ hard เนี่ยแล้วมัน
มีต้นคริสต์มาสด้วย
monster มันเยอะจังวะ
normal จริง โอ้โหหมู่บ้านนี้แม่งประตูสองชั้นเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยบ้านอยู่ไหนอะนิวบ้านอยู่ไหนวะ
อ้าวทำไมมึงอยู่ไหนอ่ะ
คือกูเกิดตรงเกิดแรกๆอะแต่กูหาบ้านไม่เจอ
ตรงก็ตรงมาเลยไงตรงมาจากตรงฐานทัพเก่าเราอะ
ฐานทัพเก่าไอ้ฐานทัพเก่าเราอยู่ไหนอะ
ก็ตรงมา
มาทิศไหนไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ก็ตรงมาแบบมึงเกิดตรงไหนมึงลอง
กูก็ไม่รู้
อ่ะมึงลองเดินตรงมาที่มันมีน้ำอ่ะ
มึงพูดมาเหอะมึงก็ไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ยก็ตรงที่มันมีน้ำไงก็ตรงไหนมีน้ำอ่ะเดินตรงไปตรงนั้นแหละ
โอเคโอเค อุ้ย อุ้ยนิว
อะไรวะ
กูเจออุกกาบาต
กระบะเหี้ยอะไร เฮ้ยกูกำลังโดนเบอร์รี่กับแมงมุมทำร้าย
นิวกูเจออุกกาบาตนิว
กระบะเหี้ยอะไรวะ
อุ้ย พอแล้วนิวเราไม่ต้องสนใจที่นั่นแล้วนิวเรามาเอาที่นี่ดีกว่าเนี่ย
ตรงจุดเกิดเราเลยจุดเกิดแบบต้นฉบับเราเลยนะ
เออแถวแถวบ้านเราอะอุกกาบาตไอ้เหี้ยถ้ำแม่งมาหือมา
โอเคได้ งั้น เอาเลยแรปเตอร์กูมอบชีวิตให้มึงละ
แต่บ้านกูอยู่ไหนกูยังหาบ้านไม่เจอเลยเนี่ย
เอาโกเลมมึงจะช่วยกูทำไมเนี่ยกูจะฆ่าตัวตายอ่ะงั้นมึงฆ่ากูมา
creeper แน่จริงก็ระเบิดเลยดิ bye bye นิวมึงเกิดไหนอ่ะ
เกิดบ้านเราเนี่ย อ่ะงั้นเดี๋ยวกูเดินไปหามึง
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูเดินไปหามึงกูตายแล้ว
เอ้าเหี้ยก็มึงบอกมีถ้ำมฤตยูอยู่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไป อ๋ออ๋อได้ได้มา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 
ไอ้ม้าอยู่ไหนวะ มึงเอาม้าไปใช้ปะเนี่ย
ไม่ได้ใช้
เอาม้าหาย
เฮ้ยนี่ไงกูเจอสถานทัพเก่าเราแล้ว
โอเคเอ้ยมึงอยู่ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ยกูไปนั่นแหละกูว่าเราไปดูตรงนั้นด้านเราก่อน ไป
ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยแม่ง บุคคลล้มละลายสัตว์
ไอ้เหี้ยว่ากู trade trade โดยแบบ เอาอินนี่
พวกกูแม่งใส่สุดเกินไม่ประเมินความเสี่ยงเลย
กูกำลังไปหา เหี้ย
ทำไมวะ
โทษโทษ
ไหนอะไหนอุ้มก็ว่า
นี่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 เดี๋ยวก็เดินตามมา วิ่งไปทางไหนวะตอนนั้นอะ
เอ้า
แต่มันอยู่แถวนี้แหละ อุ้ย
ตามไปตามไป
ไอ้สัตว์กูก็นำอยู่เนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันใหญ่กว่านี้อีก กูไม่ได้โม้นะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ
มึงรอกูเหรอ
ไม่ได้หรอไอ้เหี้ย กูไม่ใช่โนแลนในวันพีซด้วย กูจำได้ดอกทานตะวันเยอะๆแบบนี้แหละ ไอ้เหี้ยไหนวะ มันอยู่แถวนี้แหละนิววิ่งวิ่งหาวิ่ง
ใช่เหรอ
เออ
เนี่ยเหรอ
มันมันอยู่แถวนี้แหละ <coughs> ทานตะวันเยอะๆอ่ะอยู่ข้างๆแถวนั้นแหละ creeper เฮ้ย โอ้ยเกือบ creeper เหี้ยอะไรเยอะแยะวะ
ไหนวะ
ไอสัตว์เอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะทำไมกูหา
อ๋อเนี่ยเหรอ
ฮะ
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไหน
เนี่ย
เออไม่ใช่ใกล้ๆเคียงอ่ะอยู่ใช่มันหน้าตาประมาณนี้แหละแต่มันจะ
เอ้าไอ้สัตว์
แต่มันจะเป็นหลุม
ข้างล่าง ข้างล่าง
<laughs> แต่มันจะเป็นหลุมแบบหลุมใหญ่เลยอ่ะวงกลมเลยอ่ะไม่ใช่แบบเนี้ย
ไม่อย่างนะม้ากู
นี่เทคนิคกูเฮียเทคนิคที่แจ็คเกิลซ่าซ่า กูดูเยอะตอนเด็กอ่ะเฮียมึงเคยดูหรือเปล่า creeper
แสดงว่ามีอีก
เอ้าอะไรของมันวะ
ก็ดีได้หมูด้วย
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันน่าจะเป็นทางเชื่อมกันแหละนิวลองวนหารอบๆอ่ะเดี๋ยวนี้แหละ <coughs> มันเป็นหลุมเลยเว้ยหลุมแบบอุกกาบาตตกอ่ะไอ้เหี้ย
ก็ อ้าว
<laughs> โอเคอุกกาบาตไม่ได้ตกมึงอะตกไอ้เหี้ย
กูไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ย ล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีกไอ้เหี้ยไม่ลุกสักทีไอ้เหี้ยพวกกู ไอ้เหี้ยแม่งล้มอยู่นั่นแหละล้มละลายไอ้เหี้ยไม่ลุกสักทีไอ้สัตว์
ตอนนี้เราก็บอกว่าเราไปเรื่อยๆชิวๆเลยไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้แม่งชิวเกินไอ้เหี้ยหามาเท่าไหร่เสียหมดเลยไอ้สัตว์
อ๋อ การลงทุนมีความเสี่ยงไง
ขอร้องแหละกูขอเจอไอ้หลุมนั่นสักครั้งหนึ่งก็โอเคแล้ว
ดูตรงทานตะวันเยอะ
เฮ้ยนิวเจอแล้ว
ๆบอกพิกัดว่า
พิกัดคือเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบแปด x
มาร้อยสิบแปดบวกใช่ไหม
เอ้ยเออบวกบวกเอ้ยร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบไปแหละเออมา
โอเคกูกำลังตรงไปหกสามใช่ไหม
อะไรนะ
ประมาณหกสิบโดยประมาณวาย
เออเจ็ดสิบ
อ๋อมันอยู่สูง
เชี่ยเนี่ยนี่เลยเนี่ยถ้ำเนี่ยแม่ง อุกกาบาต
ร้อยหกสิบกว่ากูจะไปถึง
มึงถึงยังไอ้เหี้ย
กูอาหารหมดอะแป๊บนึง
ไอ้คนหรือสล็อตไว้สัตว์เดินหรือคานเนี่ยเอ้ย
จะรอท่อไอ้เหี้ยก็ม้ากูไปม้ากูไปแล้วอะไอ้เหี้ย
คุย กูก็หันหลังไปจะเดินต่อแม่งเผลอแป๊บเดียวม้าล่วงเหี้ย เหมือนตะลือตกบ้านเลยสัส
กูไม่เห็นอะไรเหี้ยกูก็กระโดดฮี่เหี้ยล่วงเลย
กูอยากเห็นจอมึงว่าฉากให้มันล่วงอ่ะ
กูมองไม่เห็นเว้ยคือมันเป็นทางแบบไล่เนินไปใช่ป่ะทีเนี้ยกูก็คิดว่ามันแบบตรงยาวได้ไงแล้วก็แบบกูก็กดกระโดดฮี่ล่วงเลยเหี้ย
มึงมึงเอ็ก
เกียร์ตอนนี้แปดสิบละ
มึงเอ็กเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบ
โอ้
ไม่นานหรอกเหี้ย โอเคมันใกล้จะร้อยเจ็ดสิบละ
เฮ้ยเนี่ยมันบอกว่ามันมึงใกล้ใกล้ถึงตัวกูแล้วมันเป็นวงกลมแล้วตอนแรกเป็นตัวบวก บ่นเหี้ยอะไรวัวไอสัตว์
ฮะ
วัวมันบ่นกูอ่ะมันง้อ มา เฮ้ยพูดมากว่ะ
เสียของจนเสียสติไปแล้ว
ไอ้เหี้ยพูดมากว่ะไอสัตว์หืมหืมพูดมากเหรอ ฮะ
เสียของจนเสียสติแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูเข้าใจแล้วนักลงทุนเวลาเขาล้มละลายแล้วเขาฆ่าตัวตายอ่ะไอ้เหี้ย
ก็น่าไอ้เหี้ย หามาเป็นปีเป็นชาติ
นี่เกินมาครับกูยังจะบ้าแล้วเลยไอ้เหี้ย กูรอมันอยู่ที่ท่าน้ำทุกวัน เฮ้ยนิวนี่ไง
ไหนวะ
มึงพร้อมที่จะดูอุกกาบาตหรือยัง
โอ้ย แล้วลงไงอ่ะอ๋อน้ำ
เห็นไหม กูบอกแล้วว่าเนี่ยอุกกาบาตจริงไอ้เหี้ย
ถ้าไปแค่หลุมเฉยๆอ่ะ
มันมีรูอยู่ข้างล่างอ่ะ แล้วแล้วมึงรู้ไหมว่าทางกลับบ้านอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูจะจำพิกัดนี่ไว้ก่อนแล้วก็ตาย
เฮ้ย เดี๋ยวกู save พิกัดตรงนี้ไว้ก่อน โอเค มึงรู้ไหมว่าวิธี reset character ของกูอ่ะ
เอา มันอยู่ ลบร้อยสามลบสามร้อยเก้าเอ็ด กับเจ็ดเอ็ด ยาแซดลบสามสอง
โอ้เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งหาคณิตศาสตร์อีกแล้ว
ไปมึงก็ตรงมาเลยดิ
เออเนี่ยกูตรงตามสีฟ้าอยู่เนี่ยเอา
เฮียวันแรกเฮีย mission fail
เฮ้ยแต่ว่าเราเจอเพชรเยอะมากเลยนะเว้ย
เราเราได้แตะแล้วไงแต่เหมือนเราเอาเอาเอากำไรที่ได้ไปลงทุนใหม่
เออ
แล้วก็ไม่เหลือเกียร์แล้ว
หุ้นตัวนี้แม่ง พุ่งแรงดีว่ะลงแม่งหมดตัวเลยไอ้เหี้ย เผลอแป๊บเดียวไอ้เหี้ยพูดตกไอ้สัตว์ แล้วตกแบบ สมมติซื้อไปสามสิบตัวแม่งตกพร้อมกันสามสิบตัวไอ้เหี้ย
ชีวิตบัดซบใช่ไหม เฮียเดี๋ยวกูกลับเล่นแกนพีแล้วเฮียกูจะซื้อเบ็ดตกปลามิติเฮีย
นี่กูถึงบ้านแล้ว
กูจะตกผล จบคลิปไว้
เออจบคลิปแล้วไอ้เหี้ย มีอะไรอยากบอก
คืออย่างน้อย
มีอะไรอยากบอกคนดูไหม
ได้ดีแล้วก็มี มีเพชรจุดเจ็ดก้อนนะเว้ย
เอาไปทำอะไรดีวะเนี่ยเจ็ดก้อนเอ้ยเอ้ยปิดประตูก่อนเหี้ย
อะไร
ซอมบี้หน้าบ้านเนี่ย
รู้ไหมทำอะไร
นิ้วยานิ้ว
มันเผาไว้ได้ไอ้เหี้ย
มีอะไรอยากบอกคนดูไหม
อาจจะมีเป็นสิบ part ครับ
<laughs>
อาจจะมีเป็นสิบ
กูว่าถ้าเล่นแล้วแตกเล่นแล้วแตกแบบนี้มีเป็นร้อยอ่ะไอ้เหี้ย